สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่พระเครื่องบ้านๆครับ บอยบางบัวทองมาแล้วนะครับ หนึ่งองค์ครับแปดสิบบาทนะครับสามองค์นะครับสองร้อยบาทถ้วนนะครับ แล้วก็ไปแถมพระให้หนึ่งองค์นะครับผมนะสองร้อยพี่ๆจะได้พระทั้งหมดสี่องค์นะครับ พี่ๆประกันตัวเองได้เลยนะครับผมบางทีบอยเหมามานะครับพระหน้าพระเยอะบอยก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีผ่านไม่ผ่านนะครับ พี่ๆพิจารณากันได้เลย ค่าขนส่งขึ้นด้วยครับพี่ครับตอนนี้นะครับขึ้นอีกห้าบาทนะครับผม อ่าแล้วก็คือจริงๆอ่ะต้นทุนบอยเบียดมากนะครับผมอ่าแต่บอยก็ยังใช้ใช้มาตรการเดิมใช้ เหมือนเดิมนะครับอ่าสามองค์แถมหนึ่งองค์เหมือนเดิมนะครับ จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะอยากขึ้นสักห้าบาทนะบอยบอยบอยอยากขึ้นเป็นสองร้อยห้าบาทนะแต่ว่าบอยไม่กล้า นะครับบอยไม่กล้าบางทีบอยเคยให้สัจจะวาจาไว้นะครับในราคาสองร้อยบาท นะครับก็ต้องยืนสองร้อยบาทไปก่อนนะครับพี่ๆครับอ่าเดี๋ยวถ้ามัน ต้นทุนสูงขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะครับผมยังเบียดได้อยู่นะครับผม อ่านะครับผมเหมือนเดิมครับ แปดสิบบาทครับสามองค์สองร้อยบาทส่งฟรีนะครับแถมพระให้หนึ่งองค์พี่ๆประกันตัวเองได้เลยนะครับผมบอยเป็นคนที่ค่อนข้างที่รักษาสัจจะ พี่ๆบางท่านจองไว้นะครับบอยก็ให้จองปากเปล่าเลยไม่ต้องโอนมาก่อนนะครับไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องมัดจำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรไม่ต้องครับไม่ต้อง นะครับพี่ๆสามารถบอกได้เลยน้องบอยครับเดี๋ยวพี่ขอจององค์นี้ไว้นะครับอีกสองวันพี่โอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างนี้ได้เลยครับพี่ครับ อ่าถ้าถ้าวันไม่ไม่มากจนเกินไปนะครับอย่างถ้า สี่ห้า วันอย่างเงี้ยมันก็ ตัดสิทธิ์คนอื่นเขานะครับผมอ่า เผื่อมีคนอื่นเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าสัก สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยได้ครับเดี๋ยวบอยให้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับง่ายๆนะครับผมจองปากเปล่าครับบางทีบอยเข้าใจนะพี่ๆอาจจะมีตังค์แค่ผมขอยกตัวอย่างนะสามองค์สองร้อยพี่อาจจะมีแค่หนึ่งร้อยสมมุตินะครับผมอ่าแต่ว่าอยากได้ทั้งหมดเนี่ยสามองค์นะครับผมก็บอกบอยได้เลยนะครับอีกสองวันเดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับน้องบอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสบายมากครับพี่ๆคุยกับบอยนี่คือง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากมายนะครับมาดูพระกันเลยนะครับผม อ่าถ้าองค์ไหนติดจองเดี๋ยวบอยจะแยกออกไว้นะครับผมนะครับ มีแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับใช่ครับติดจองแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็มีอ่าเหรียญอ่า ของหลวงปู่รอดนะครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญกลมนะครับติดจองนะครับผมบอยก็ให้ให้สิทธิ์นั้นนะครับแล้วก็ นะครับให้เลยนะครับง่ายๆนะครับมาดูองค์แรกเลยนะครับขอเป็นพระหล่อก่อนนะครับผม ขอเป็นพระหล่อก่อนนะครับพี่ มา นี่นะครับ อ่าพี่ๆสามารถดูดู อี พี ไหนก็ได้นะครับดูได้หมดเลยนะครับ บางทีบอยรีวิวไม่หมดนะครับผมอ่า เป็นพระหล่อองค์แรกนะครับขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาให้กำลังใจนะครับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้นะครับพี่ นะครับมีกำลังใจสู้ต่อนะครับนี่องค์แรกนะครับรูปหล่อแปดสิบบาทครับ อ่ามีกำลังใจสู้ต่อนะครับต่อไปเลยนะครับหลวงพ่อคูณช่องทางของบอยใช่ไหมครับโอนก่อนนะครับบอยขอเป็นโอนก่อนนะครับพี่ครับ เชื่อมั่นได้นะครับผมอ่า ทีเงินแค่แปดสิบบาทเงินสองร้อยบาทเงินหนึ่งร้อยหกสิบบาทว่าถ้ามันแลกกับชื่อเสียงเราอะ แลกกับอะไรนะที่เราแบบจริงใจซื่อสัตย์อะไรต่างๆนานาบอยว่าไม่คุ้มนะ จะบิดตังสองร้อยบาทอะไรอย่างงี้บอยว่าคือแบบไม่คุ้มอะนะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับผม นะครับสัจจะ สำคัญมากสัจจะความจริงใจสำคัญมากๆนะครับพี่ๆครับอ่า พี่ๆหลังไมค์ไลน์หาบอยค่อนข้างเยอะนะครับบอกเคยโดนมาอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าโอนก่อน นะครับไม่กล้าโอนก่อนอะไรเงี้ยจะเป็นปลายทางได้ไหม อะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อน่าจะเป็นองค์พระศิวลีไหมครับ เนี่ย นะครับผมของบอยก็จะเป็นโอนก่อนนะครับพี่ๆครับ ช่องทางนี้นะครับติดต่อหาบอยได้ Facebook ก็ได้ นะครับส่ง Messenger มาเลยทักข้อความมานะครับผม อันนี้บอยก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ อะไรนะครับแล้วก็มีเกจิในปลุกเสกบ้างรุ่นไหนปีไหน อันนี้ไม่ทราบนะครับนี่พี่ๆพิจารณากันได้เลยนะครับบอยก็จะลงกล้องให้ดูในเบื้องต้นนะครับผม อ่าส่วนพี่ๆที่ที่จองไว้นะครับบอยนะครับให้นะครับไม่เป็นไรง่ายๆนะครับเราเข้าใจ นะครับบางทีคนเราทำมาหากินเนาะพี่ๆเนาะนะครับ ทำมาหากินบางทีก็ นะครับ พี่ๆก็ถ้าเราพูดตรงๆเงินอาจจะไม่พอหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่แหละ นะครับบอยก็ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น นะครับขอแค่พี่บอกมานะครับ แล้วก็พอถึงวันก็เราก็ทำตามที่เราพูดแค่นั้นเองพี่ๆง่ายๆนะครับ มาให้อยู่แล้วอันนี้เป็นอันนี้มีเสียงกริ่งด้วยนะอุดกริ่ง นะครับเป็นรูปหล่อนะครับแปดสิบบาทนะครับ บอกบอยได้เลยนะครับอ่าสามองค์นี้พี่จองไว้นะอีกสองวันพี่จัดการให้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าได้เลยนะครับ อันนี้สวยพี่ พระบ้านพระเหมามายังไงเรียวๆเลยครับมายังไงบอยก็รีวิวอย่างนั้นนะครับพี่ครับ อ่าไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นกับพระนะครับ ไม่แน่ครับบางทีพระบ้านๆนะครับพี่ครับอาจจะเจอของของฟุกของหลงนะครับ เป็นไปได้หมดนะพี่ ภาพเสียงไม่คมชัดบอยขออภัยจริงๆพี่ๆครับขออภัยมากบอยเป็นมือสมัครเล่นนะพี่เนาะบางที เราก็หาเงินเลี้ยงลูกครับพี่ครับบอยก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ สู้ทุกวิธีทางเหมือนกันนะครับผม อ่าอันไหนเราทำแล้วเป็นสิ่งที่สุจริตนะครับเราไม่ได้เบียดเบียนใครพี่แล้วก็ทำนะครับเนาะ นะครับผม โอ้ยค่าขนส่งขึ้นดิพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ค่าขนส่งขึ้นอีก เนี่ยอันเนี้ยพี่ๆจะจะวัดดวงก็ได้นะเนี่ยเนี่ยบางทีเหมามาเนี่ยพี่ๆ เป็นสมเด็จเจ็ดชั้นหรือเก้าชั้นไม่แน่ใจ ไม่ชัดเลย ไม่ค่อยได้รีวิวนะองค์เนี้ยบอยบอยมองแล้วแบบยังไงไม่รู้ เนี่ยครับก็เลยเอามารีวิวให้ดู อ่านี่เป็นเม็ดขนุน พิมพ์ใหญ่ โหบอยเป็นคนง่ายๆครับพี่ๆง่ายมากนะครับ ง่ายมากพี่จองเนี่ย ขอไว้เนี่ยเอาเก็บอันนี้ไว้ให้ให้พี่หน่อยนะครับเดี๋ยวพี่อะไรก็ว่าไปพี่ง่ายๆครับ เราคุยกันเปิดใจครับพี่คุยกันแบบพี่น้องครับเปิดใจนะครับไม่ต้องแบบเป็น ไม่ต้องเชิงพาณิชย์มากนะครับบางทีเชิงพาณิชย์มากมัน มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราต้องคุยกันเหมือนพี่น้องนะครับ อ่าเปิดใจคุยกันเหมือนพี่น้องนะครับ โหตอนแรกผมไม่ได้แถมแรกๆเลยผมไม่ได้แถมนะก็มีก็มี นะครับพี่ๆนะครับ อ่า มาเปิดมาเปิดแพงกว่านี้ด้วยตอนแรกอะมาเปิดตั้งร้อยยี่สิบบาท แล้วทีเนี้ย พอพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาเอาไปออกต่อ นะครับเขาขอแบบว่า อ่าเหลือร้อยหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเหลือแปดสิบได้ไหม ขอให้มีมุมหน่อยอะไรเงี้ย ผมให้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเราผมเข้าใจคนทำมาหากิน อันนี้เป็นสังกัจจายครับวัดท่าสุงนะครับ ผมเข้าใจคนทำมาหากินครับพี่ครับ เนาะ ชั่วโมงนี้บางทีเราโอ้โห เป๊ะอะไรมากขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นนะครับผมเนาะ ง่ายๆครับพี่ๆ คุยกันแบบพี่น้องอันนี้พระพุทธสิหิงค์ เราคุยกันแบบพี่น้อง เนื้อเหลืองนวลดีจังเลยครับ เนื้อเหมือนไอ้ ยันนะมหาเศรษฐีหลวงปู่โต๊ะเลยครับเนื้อมวลสารหนึบๆอันนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวด อ๋อ นี่ครับ พร้อมเลี่ยมเนี่ยขึ้นคอได้เลยครับ แปดสิบบาทนะเดี๋ยวบอยเดี๋ยวบอยรีวิวให้ดูทีหนึ่ง ไปเราเป็นผ้าผงไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้จะรีวิวหมดหมดไหมนะครับ อันนี้พระพุทธชินราชนะครับ ส่วนตัวนะผมเป็นคนที่ชอบพระคลาสสิกอะแบบเนี่ยอย่างเงี้ย มวลสารดีดี เนี่ยหนึบมากอันนี้ปีสามสามวัดบวรนะครับ เนี่ยวัดบวร หนึบหนึบยังไงไม่รู้ผมชอบผงน้ำมันปิดไปแล้วครับผงน้ำมัน ผงน้ำมันที่เป็นอ่าองค์องค์พระพุทธชินราชนะครับ ปิดไปแล้วอันนี้ อันนี้จะลงเป็นที่ไหนเนี่ย ไม่รู้เลยอ่ะ พี่ ไปก่อนแล้วกันครับ อันนี้เป็นขุนแผน ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทิมด้วยนะ ผ่านไม่ผ่าน ถ้าถามบอกไม่รู้นะครับ พี่ก็ต้องพิจารณาได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่ากล้องผมมันวูบวาบใช่ไหม ปู่ทิม เมืองทองนี่นี่นี่เหรียญเมืองทองหลวงปู่สุดบนเหลือเหรียญเดียวนะครับเมื่อก่อนมีหลายเหรียญอยู่แบ่งปันพี่ๆไปจะหมดแล้วครับเหลือเหรียญเดียวนะครับเก็บไว้ นะครับ พันนิดๆนะครับสวยแชมป์ เมื่อก่อนผมก็จะสะสมหลวงปู่สุดอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้มีพระบ้านๆอย่างนี้นะครับ อ่าพอมีหลวงพ่อสุดอย่างเดียวก็ซื้อขายหลวงพ่อสุดอย่างเดียวนะครับเก็บมามีพี่มาขอแบ่งผมก็แบ่งให้นะครับ อันนี้วัดท่าการร้อง ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ครับบางทีบนลงกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับมัวมัวเบอร์เบอร์นะครับผม อันนี้ก็มวลสารนึบหนึบดีขึ้น นะครับ มวลสารดีมาก จองปากเปล่าได้เลยนะครับ สักสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอได้อยู่ สองสามวันนะครับ ได้ นั่นแหละ เราพูดถึงตอนไหนแล้วเมื่อกี้ ถึงลดราคาเนาะ พอว่ายืนแปดสิบอ่ะ ก็คือแปดสิบยาวๆเลยครับพี่ๆ แปดสิบยาวๆเลย เบียดมากครับ ราคาเบียดๆเลยครับผมได้มาก็ไม่ได้ สูง สี่สิบห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธร บางทีว่าอาจจะเหมามาสมมติ สี่สิบ องค์ อะไรเงี้ย เฉลี่ยองค์หนึ่งก็ นะครับ พระบ้านๆก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทนะครับ นะ เราก็มาแบ่งพี่ๆบวกอันนิดหน่อยนะครับ บวกนิดหน่อยไม่ได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะไปไวๆนิดนึงนะครับ พระเหรียญเยอะนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ปลดหนี้นะครับ นี่ เรียวๆเลยนะครับ พระบ้านๆเรานี้แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พี่ๆครับ ขอบคุณจากใจครับ เราก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะพี่ๆนะ นอกจากนี่แหละก็แถมพระให้ แล้วก็ ความจริงใจแค่นั้นแหละครับพี่ๆ ความจริงใจความซื่อสัตย์ นะครับ เรารีวิวองค์ไหนแล้วก็ส่งองค์นั้นนะครับ แค่นั้นเอง นะครับผม คือการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับผม มันก็ต้องวัดดวง วัดดวงในที่นี้หมายถึงว่า เราก็ต้องใจแลกใจนะครับผม ใจแลกใจ อย่างเราโอนตังไปก่อน เราก็ต้อง นะครับผม ดูดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะโอนตังให้กับใคร นะครับผม เชื่อถือได้หรือเปล่า มันก็หลายอย่างนานาจิตตังครับ ความคิดคน นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูง ด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ เราก็จะส่งให้ดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อผงครับ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทสามองค์บอยคิดแค่สองร้อยแล้วก็ส่งฟรีนะครับแล้วก็แถมพระให้หนึ่งองค์ นะครับแล้วก็ในแถมพระบอยก็จะเลือกให้เนาะเดี๋ยวนี้พี่ๆก็เลือกเอง นะครับพี่ๆอยากได้ บางทีเลือกให้ไม่ถูกใจนะครับอยากได้องค์นี้นะครับ อ่าก็ให้เลือกเองนะครับโอ้ช้อปปิ้งมันๆเลยครับเลือกเองได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ คือผมเป็นคนที่เห็นใจคนง่าย นะครับเห็นใจคนง่าย พอพี่ๆขออะไรอย่างเงี้ยบอกก็ ส่วนใหญ่นะร้อยละเก้าสิบเก้านะ บอยบอยให้นะขนาดจองบอยยังให้เลย นะครับขอจองไว้อะไรอย่างเงี้ยบอยเข้าใจนะครับพี่ เราต้องคือเราเคยผ่านมาเราเข้าใจอย่างสมมติเรามีเงินแค่ ร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยมัน คือมันพูดยากอะ ถ้าถ้าเราจะชอบพระองค์หนึ่งแล้วตังค์เราไม่พออย่างเงี้ยมันก็ต้องเอื้อเฟื้อกัน อ่าบอยไปเหรียญแล้วนะครับเหรียญแล้วนะ เอื้อเฟื้อกันครับชั่วโมงนี้เรา เชิงพาณิชย์มากไม่ได้ครับพี่ครับมันต้องมีความ ยุติธรรมคุณธรรมด้วย อันนี้ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โอ้ พระดีอยู่นะครับนี่ นี่ขอบตัด นี่ขอบตัด ทีบอกก็ลงงึกงึกงักงักขอบตัดก็ตรงมั่งไม่ตรงมั่งบางทีมือสมัครเล่นนะครับพี่ครับส่องติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับขอประทานอภัยจริงๆครับพ่อตาเสือ โอ้นี่เหรียญเก่ามากนะครับเนี่ย เหรียญผ่านการใช้มาค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ ยี่สิบสองกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อันนี้หลวงพ่อพรหม รวยไม่พักนี่รวยอย่างเดียวครับ อินทสุวรรณโน รวยๆครับผม อาจจะส่องเบื้องต้นนะครับขอบตัดนะครับประมาณนี้นะครับ นี่เหรียญอะไรเนาะ หลวงพ่อป่าลีไลรุ่นไพรีพินาศ พี่พี่พิจารณากันเองได้เลยนะครับบอกก็จะลงกล้องให้ดูอย่างนี้แหละเบื้องต้นนะครับ อ่าพี่ก็พิจารณาตามไปได้นะครับผม ผ่านไม่ผ่านขอบตัดตรงไหมใช่ไหมนะครับพื้นอะไรเป็นยังไงก็พิจารณาตามได้ นะครับในเบื้องต้นนะครับอ่าแล้วบอกก็จะส่งรูปให้ดูนะครับทีหลัง อ่าพอพี่ๆอยากเช่าองค์นี้แล้วก็ขอดูรูปอะไรเงี้ยบอกก็จะส่งรูปให้ดูเลยนะครับ อ่ายังไม่ต้องรีบโอนนะครับบางทีต้องดูรูปก่อนนะครับบอกว่าจะส่งรูปส่งอะไรให้ดูนะครับเพื่อความชัดเจนก่อนนะครับผมอ่าพี่ๆค่อยโอนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาองค์นี้ปุ๊บโอนเลยใจไม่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 ครับไม่ไม่ ครับ นู่นเราดูรูปดูอะไรตัดสินใจเสร็จก่อนแล้วเราค่อยว่ากัน นะครับไม่เป็นไรนะครับพี่คุยกันง่ายๆพี่น้องกันนะครับ นี่หลวงพ่อทวดนะครับ ลงยาด้วยอันนี้คือขึ้นคอได้เลยครับอ่าห้อยได้เลยครับพระนิรันตรายนะครับ อ่ามีหลวงปู่ไว้แคล้วคลาดปลอดภัย อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมอันนี้สวยอันนี้คลาสสิกนะผมว่าพี่ๆดูนะครับ เป็นเหรียญทรงแบบคลาสสิกมากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะทรงนี้ว่า วัดคงคาราม อืมใบตัดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ก็จะสามารถบ่งบอกพศในการสร้างได้นะครับบางทีนะครับพี่ๆนะครับตัดแล้วฉีกซ้ายตัดแล้วฉีกซ้ายอะไรเงี้ย อาจจะเป็นยี่สิบบวกลบสามสิบบวกลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า ถ้าเป็นชั่วโมงนี้ก็ชึบชึบเดียวนะครับผมอ่าเป็นใบตัดที่ค่อนข้างที่เรียกว่า คมร้อยเลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อคงนะครับวัดตะเคอนะครับ โคราชครับผม จองได้ครับจองได้จองได้ จองได้เลยนะครับผม ก็มีพี่ๆนะครับมาจองไว้อยู่นะครับท่านสองท่านนะครับผม จองไว้เดี๋ยวสองสามวันนะครับเดี๋ยวพี่พี่เคลียร์ให้อะไรเงี้ยนะครับผม ได้อยู่แล้วครับสบายมากนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับพี่น้องกัน หลวงพ่อดิ่งนะครับหลวงพ่อปานหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเผือกนะครับ คุ้มภัยให้ลาภ ครับเหรียญสามหลวงปู่เลยนะครับ นะเหรียญเดียวได้สามหลวงปู่เลยนะครับนี่ ปีสองเจ็ดนะครับ ครับเราก็หาเงินเลี้ยงลูกนะครับบางทีผมบอยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เราก็จะนี่แหละครับเก็บเล็กผสมน้อยบางทีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปพี่ นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ให้การสนับสนุนที่ผ่านๆมานะครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเนาะเนี่ย มงคลบพิตรโอ้โอ้ยเหรียญดีนะครับเนี่ย นี่ไงพี่ แปดสิบบาทเพราะว่า น่าใช้นะครับเนี่ย กล้องบอกไม่ได้ใช้แพงนะครับ สี่ห้าร้อยเองนะครับ อันนี้เหรียญภูเขาทองลงยาแดงนะครับ ปีสามสี่นะครับนี่ อันนี้หลวงปู่หลำ ใบหน้าหลวงปู่ชัดมาก อันนี้หลวงพ่อโบ้ ปีสองแปด สุโขทัย อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็คลาสสิกหลวงพ่อนาคใหญ่นะครับพี่ๆ คลาสสิกเหมือนกัน หลวงพ่อปานนะครับ วัดอินกัลยา หลวงพ่อปานรูปหล่อปิดไปแล้วครับผม อันนี้รุ่นที่หนึ่ง วัดอินกัลยาอยุธยาครับ นี่ปีสองห้า ว่าลงไปตัดให้ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ค่อยชัดอะ วูบวับวูบวับ ครับ เหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ มีในเสด็จพ่อนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตครับพี่พี่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงปู่คร่ำ นี่ยังอยู่ครับหลวงปู่คร่ำ ปีสามเจ็ดครับ หลวงปู่คร่ำ วัดบางว่านนะครับ ระยอง หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ ยังอยู่นะครับ หลวงพ่อเดิม หลวงปู่คร่ำเป็นเนื้อผงก็มีนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดู สุดท้ายเลยบอกเอาไว้ไหนเนาะ หลวงพ่อจรัญนะครับ หลวงพ่อเดิมที่เป็นรูปหล่ออยู่พร้อมกล่องครับ อยู่ในกล่อง อันนี้ปีสามหก อันนี้เป็นเหรียญด้านด้านหลังจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวบอกก็จะหามาเรื่อยๆนะครับพี่ครับหามาเรื่อยๆนะครับเอามาเติมเรื่อยๆนะครับพี่ๆก็ กดติดตามไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ เวลาบอลงคลิปคลิปจะเด้งขึ้นมาก็ นะครับดูพิจารณาแล้วก็แคปภาพนะครับทักหาไปได้ทางไลน์ก็ได้นะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับช่องทางไหนก็ได้นะครับ ต้องขอโทษมากๆครับถ้าไม่ชัดนะครับ อันนี้หลวงปู่ชื้นหลวงพ่อชื้นนะครับวัดบางสีเมืองนะครับ ดาวพญานาคติดสองข้างเลยนะครับ เหมือนเหรียญเสือหมอบ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเลยครับ ทรงเหรียญเหมือนกันเดะเลย นะครับเสือเสือหมอบปีหนึ่งเก้าครับ อันนี้นะครับหลวงพ่อขาวนะครับวัดจันทร์ประดิษฐาราม เหรียญชุบนิกเกิลนะครับเนาะน่าจะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลเหมือนเหมือนเหรียญใต้ร่มเย็นหลวงปู่ทวดนะครับ คล้ายๆกัน ปีสามเก้าครับนี่สวยอยู่นะ อันนี้เป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหงนะครับอันนี้น่าจะปีสองสอง เหรียญเงานิดนึงครับส่องยากพี่ ปีสองสอง ส่องไม่เห็นเลย ยิ่งส่องยิ่งมัว <laughs> เหรียญสามท่านเจ้าคุณครับอันนี้นะครับหลวงปู่อิมนะครับหลวงปู่โพ นะครับหลวงปู่คอนนะครับ สามเจ้าคุณ อ่าปีสามหนึ่งครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังยันกระบองไขว้ อ่านี่ ดูใบตัดฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้นะครับ พิจารณาได้เลยหลวงพ่อปลอดครับวัด พระนอนนะครับหลวงพ่อปลอด เหรียญย่าโมยังอยู่ครับ ถ้าไม่มีพี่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 ปิดผมก็จะเก็บไว้นะครับเพราะว่าบอกคิดว่า มีคุณค่าทางจิตใจนะครับเหรียญย่าโม เดี๋ยวนะครับ หลวงพ่อเดิมยังอยู่นะครับ แต่บอยอาจจะรีวิวไม่ทันนะครับ เพราะว่าเวลาจะตัดแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่บอยลงลงขอบลงอะไรให้ดูด้วยอาจจะกินเวลานิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องชัดเจนนะครับ เอ่อเหรียญย่าโมนี่ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง ทำไรหรอ
ก็จะนั่งเล่นแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ลาด เดี๋ยวบอยจะปิดคลิปแล้วนะครับ นะครับที่ที่พร้อมกล่องมีหลวงพ่อเดิม หลวงปู่ค่ำนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ หลวงพ่อคูณที่เป็นกล่องนะครับ ก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวบอยรีวิวไม่ทันนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเวลาจะตัดแล้วโอเคครับบอยขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ผมขอให้พี่ทุกท่านที่ดูคลิป แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปนะครับ ผม ที่กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากๆเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ สมพรปรารถนาทุกอย่างนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ